ทักษิณห่วงคนอีสาน ฝากสสเพื่อไทยแจกเจลแอลกอฮอล์เขตละ 300 ขวด สสอีสานเผย ทักษิณเป็นห่วงประชาชน แจกเจลแอลกอฮอล์ให้เขตละ 300 ขวด พร้อมย้ำสสเร่งเข้าหาประชาชน ดูแลให้ดีที่สุด ขณะเดียวกัน สมคิดเชื้อคง ติงรัฐบาลบริหารจัดการล้มเหลว แจกเงินเยียวยา 5,000 ล่าช้า แนะ นายกควรเคาะยอดโอนงบปี 63 อย่าปล่อยให้ข้าราชการจัดทำงบเอง นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าล่าสุด ดร.ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้มอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับสสทุกเขตของภาคอีสาน เขตละ 200-300 ขวด เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนคนละไม้คนละมือ ก่อนหน้านี้ตนและนายเกรียงกันตินัน รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ได้ออกเงินเองเพื่อทำเจลแอลกอฮอล์ แต่ก็เป็นเงินไม่เยอะ และตนเองก็ทำเจลแอลกอฮอล์ถึง 4,000 ขวด ออกแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วย ท่านนายกทักษิณก็บอกว่าให้ทุกคนดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด มีอะไรก็ต้องช่วยกัน หนักหนาสาหัส ให้สสเขตทุกคนเข้าหาพี่น้องประชาชน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ท่านให้เจลล้างมือแต่ละเขต ตอนนี้เฉพาะอีสาน นายสมคิดยังระบุถึงการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ตนได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนว่ารัฐบาลจ่ายเงินล่าช้ามาก เขาเดือดร้อนจริงๆ การคัดกรองอาชีพก็สร้างปัญหาให้กับพวกเขา นี่พิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐบาลบริหารจัดการล้มเหลว อีกทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกมีเงินจ่ายเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ต้องรอเงินกู้จากการออกพรก.เงินกู้ก่อน ยิ่งแสดงให้รู้ชัดว่ารัฐบาลนี้บริหารงานยอดแย่ ไม่มีการเตรียมการอะไรเลย เพิ่งจ่ายเงินไปแค่ 2.5 ล้านคน พรรคเพื่อไทยเสนอแต่แรกให้รีบโอนงบประมาณปี 63 ให้ตัดงบที่ไม่จำเป็น แต่จนวันนี้สำนักงบประมาณยังหาตัวเลขไม่จบว่าจะตัดใครบ้าง อยากให้รัฐบาลเร่งรัดทุกเรื่องเกี่ยวกับเงินที่จะช่วยเหลือประชาชน อย่าคิดเล็กคิดน้อย นายกต้องกล้าตัดสินใจโดยเร็ว ดึกดื่นยังไงก็ต้องประชุมพิจารณาเรื่องเดือดร้อนของประชาชน ไม่ควรรอแต่ประชุมครม.วันอังคารเท่านั้น เพราะจะเข้าตำรากว่าถั่วจะสุก งาก็ไหม้ ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนเงินเยียวยา ทำไมรัฐบาลล่าช้า เขาด่าไม่รู้จะด่ายังไง รัฐบาลอย่าทำเป็นเล่น เดือดร้อนจริงๆ อย่างเรื่องอาชีพต่างๆ เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลเอง อย่างที่บอกคนลงทะเบียนเป็นเกษตรกร เพราะพ่อแม่ลงไว้ แต่ลูกไม่เคยทำ คุณไม่ตรวจสอบให้ละเอียด แต่วันนี้นายกกลับประกาศว่าเงินหมดก็แย่ใหญ่ พูดได้ยังไง ทั้งนี้พรรคฝ่ายค้านให้ความร่วมมือในการพิจารณาร่างพรก.อยู่แล้ว การจัดการตอนนี้โดยเฉพาะการจัดทำพรบโอนงบประมาณรายจ่าย ผมเสนอว่านายกต้องจัดการเอง โดยเคาะเองว่ากระทรวงกลาโหม กระทรวงคมนาคม ควรโอนงบปี 63 เท่าไหร่ ไม่ใช่ให้ราชการสำนักงานงบประมาณไปเคาะ นายกต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง ซึ่งมันเสียหาย เพราะคนกำลังตกงานไม่มีเงินไม่มีอะไรกิน